ทดสอบรั่วซึม เซ็ต12หัวอันนี้จุดนี้สำหรับ บรรจุกับขวดขนาดลิตรหนึ่งหรือ 1500 ml นะครับ อันนี้มาทดสอบกันดูครับ ไส้เป็นวัสดุ food grade สเตนเลสก็ดูเอาเองครับรายละเอียด ส่วนตัวนี้ ไปปล่อยน้ำทิ้งปล่อยน้ำในนี้ทิ้ง เดี๋ยวมาดูกันครับ ออกครบทุกหัวนะครับพร้อมกัน ไม่รั่วนะครับ นี่นะครับไม่มีรั่วไม่มีซึม ชัดนะครับคือตัวนี้แบบปล่อยน้ำทิ้ง นะครับ สนใจทักมาครับ